You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีเบียงพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Hiano OK นะครับผมและ Hiano อยู่กับเว็บ uplay เจ็ดแปดเก้า นะครับผมเป็นเว็บเดียวที่โนเล่นเป็นประจำนะครับผมและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky Time ในรอบบ่ายนะครับผม Hiano ก็อยู่กับเกม Wild Bandito นะครับผมก็เกมกระโหลกนั่นเองคือว่ายังติดใจนะช่วงนี้กระโหลกมาดีนะครับผมต้องยกให้เขาเลยนะก็ยังติดใจอยู่ก็เลยมาจัดในช่วง Lucky Time ในรอบบ่ายนี้แล้วกันนะมาดูครับยังเด็ดอยู่หรือเปล่ามาวันนี้ก็ทุนเยอะนิดนึงนะครับพอดียังไม่ได้ถอนออกไปไหนนะเก้าร้อยห้าสิบหกเดี๋ยวปรับ bet ไปที่ห้าบาทกันแล้วกันนะอุ่นเครื่องเบาๆแล้วนะคือผมวันนี้คือแบบไม่โลภแล้วกันนะขอไม่โลภนะขอแบบ soft ๆกันแล้วกันนะคือเขาเรียกว่าเล่นแบบ safe safe นะคุณดูนะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะผมก็ add เข้ามาได้นะฟรีนะผมไม่มีค่าสมัครนะแล้วก็ช่วงนี้ไม่ต้องฝากเล่นก่อนนะเขาก็ทักมาก็ดึงเข้าเลยนะมาก็บอกไว้บอกไว้ก่อนแล้วนะครับว่ามาแบบ safe safe นะ safe safe คือไม่ไม่แบบเขาเรียกอะไรไม่ดิ้นไม่อะไรเงี้ยคือแบบเล่นแบบ soft soft safe safe อะ <laughs> จะพูดยังไงดีวะคนดูนะมาครับอุ่นเครื่องที่ห้าสิบรอบนะก็คือง่ายๆเลยแบบเอาแบบถ้าสมมุติว่ามันเข้าเฟียถ้ามันไม่เกลือผมหยุดอะประมาณนี้แล้วกันนะแบบ safe safe อะไม่ได้แบบหวังแบบอะไรมากมายขนาดนั้นนะกระโหลกแถวแรกไม่มาถ้ามานี่ได้อยู่นะเนี่ยเพราะช่วงนี้หาค่าข้าวต้มนะตอนเที่ยง <laughs> ไม่มายังไงเลยไปแล้วไม่มาแล้วไม่มาจริงๆว่ะคนดูยังไงมาไหม มาไหมโอ้ยเลยว่ะเลยอีกแล้วเอ้ยมาว่ะ มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน เออ มาไวว่ะคนดูสิบห้ารอบเท่านั้นเองนะ รวมกับอุ่นเครื่องก็เป็นยี่สิบห้ารอบนะเข้า ฟรีแล้วก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะดีนะแต่ว่าเข้าเลยแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะคุณดูนะต้องไปลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับผม เออสวยดอกนี้โอ้ติดที่มันโดนตัวคูณน้อยอดีตโอ้โห สิบสวยได้วายมาด้วย มาอีก A สวยได้อะไรไม่ได้ โอเครอบแรกสวยอยู่นะฮะถือว่ามาดีฮะ เดี๋ยวรอบสองมันก็ว่าว รอบสามก็ว่าว รอบสี่ก็ว่าว รอบห้ายังว่าว รอบหกก็ว่าวโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นวะ โอ้โหดอกนี้ไม่ติดคิวมาบ้างวะ คิวแถวแรก คิวแถวแรกไม่มาคิวคิวยังรอมึงอยู่คิวไม่มาจริงๆเว้ยโอ้โห ไม่เกลือแล้วว่าคนดู ช่วงนี้ผมถูกชะตากับเบสสิบมากเลยนะเล่นเบสสิบนี่แบบบวกแทบตลอดอะ โอเคสวย ได้เพิ่มตัวคูณนะโอ้โหเหลืออีกสามรอบนะผมสามรอบหมุนนะ อย่าว่าวก็พอเออลูกสิบสวยได้วายได้เจเจอีกแล้ว ได้แล้วมันไม่ไหลอ่ะ โอ้ย อะไรมาต่อเจอีกแล้วเจอีกแล้วคิวไม่มีจบละ ได้มาอีกเท่าไหร่ สองร้อยสิบห้าบาทก็ได้มาเก้าร้อยสามสิบสี่บาทถือว่า ไม่เกลือนะคนดูไม่เกลือนะแล้วก็ผม ก็ หยุดดีกว่านะคนดูนะ พอดีกว่า กำไรประมาณแปดร้อยก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะผมอันนี้คือการเล่นแบบไม่โลภนะเล่นแบบ safe นะคือแตกปั๊บกูหนีเลย <laughs> ประมาณนี้นะคุณนะก็โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้เราชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้ววันนี้ Hiano ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย